ได้นะครับ กำละ 1,200 บาทนะครับ
เดินเที่ยวแม่กำปองนะคะ
ของวัดแม่กำปองของเรานะครับ
ช่วงนี้หน้า low season คนก็จะไม่เยอะ
นะครับ มีซอพื้นบ้านมาแสดงตัวนะครับ ซึ่งขอเก็บหลังคาละ 200 บาทนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่ร่วมทำบุญนะครับ ร่วมทำบุญสำหรับกั๋น 1,200 บาทนะครับ ท่านจะต้องชำระนะครับ
เนี่ยไส้อั่วในตำนาน
ท่านจะต้องชำระการเก็บนะครับ หลังคา 200 บาทอยู่นะครับ สำหรับท่านไหนที่ทำบุญนะครับ
ขึ้นไปกินได้ มีข้าวซอย
1,200 บาทขึ้นไปนะครับ ก็บ่ต้องจ่ายแล้วนะครับ สำหรับการเก็บหลังคาละ 200 บาทนะครับ ก็บ่ต้องจ่ายแล้วนะครับ สำหรับท่านไหนที่ร่วมทำบุญนะครับ สำหรับท่านไหนที่ร่วมทำบุญ
นี่เดี๋ยวเรามาซื้อ
ตั้งแต่ 1,200 บาทขึ้นไปนะครับ
นี่ไงต้องซื้อนะเนี่ย ไดฟุกุเจ้าดัง
200 บาทเนาะ อันนี้ก็ขออนุญาตแจ้งก่อนครับ ความเข้าใจครับ ที่บ่ได้ร่วม
อันนี้จุดถ่ายรูปในตำนาน
บาทก็ขอความร่วมมือ
จุดถ่ายรูปในตำนาน
สามารถนำเงินเข้าไปจ่ายที่บ้านป้ออ้าย
อันนี้จะเป็นแนวจีนหน่อย
ในนะครับ ก็สามารถนำ
แล้วก็นี่ไงร้านเปิดใหม่ ร้านอาหารนะ
ตอนนี้นะถือว่าร้านค้ากิตติคุณนะครับ
แม่กำปอง
ขอความร่วมมือทุกๆ หลังคาเรือน
อันนี้คือเปิดใหม่
นำเงินเข้าไปจ่ายก่อนวันที่ 5 พฤษภาคม
คนไม่มีเลย
2568
วันนี้ปิดนะคะ ไส้ย่างในตำนาน น่าจะเปิดเสาร์อาทิตย์
บอกบุญประกอบกันนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนหรือผู้ประกอบการท่านไหนที่จะร่วมบุญลงทานนะครับ ก็สามารถแจ้งรายชื่อรายนามนะครับ สำหรับผู้ที่
อันนี้ร้านขายของฝาก ของที่ระลึก แล้วก็มีเสื้อผ้า ที่คาดผม
กับทางไลน์กลุ่มของผู้ประกอบการที่อยู่ในหมู่บ้านกำปองของเราได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องได้
มีขนมจีนน้ำเงี้ยว
สำหรับการจัดเตรียมสถานที่ เดี๋ยวเราจะมาแจ้งแล้วก็ขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นวันไหนเนาะ เพราะว่างาน
ไข่ปลา
ของเราก็จะเป็นวันที่
อุ้ย นั่นน่ะรวงผึ้ง
อันนี้ขอ
นี่แหละ อยากกินอะ แต่เขาเริ่มไหม้แล้วอะ รวงผึ้ง เออ แอ๊บรวงผึ้ง
แอ๊บหลังคาคน 200 บาทเดียว
50 บาท แอ๊บรวงผึ้งร้อนๆ เลยนะคะ โรยเกลือนิดหน่อย
เดี๋ยวนี้ไปไหน
50 ก้านเดี๋ยวนั้นน่ะ
ไปสวนมึงอะ เฮ้ย
ไปลูก
ไป นี่แอ๊บรวงผึ้งนะคะ ระวังร้อน อร่อยไหม เดี๋ยวลองชิมดู อยู่กับที่ก็ได้
นี่มีเล่นเดินมาไม่หยุดเนาะ
ร้อนจริง เดี๋ยวเราจะมาซื้อไดฟุกุกันนะคะ ไดฟุกุนะคะ สามลูก 100 บา
ค่ะ เดี๋ยวสแกนสักครู่นะคะ
นี่ได้แล้วจ้า รีวิวไดฟูกุนะคะ แม่กำปอง ร้านนี้ มาแล้วต้องลองกินนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะหาว่ามาไม่ถึงแม่กำปอง สตรอเบอรี่หวานนะ
ไม่หลงรถด้วยนะ รถต้องหลงคน คนไม่หลงรถนะ
ไส้ถั่วแดง ไส้เยอะเนื้อแน่น หนึบหนึบนับนับอร่อยจ้า
เดี๋ยวถ่ายด้วย เดี๋ยวถ่ายด้วย
อันนี้คือเมนูขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ ข้าวซอย ผัดแมว ว้าว อันนี้คืออะไรนะคะ
เนื้อต้มข่า
อ๋อ เนื้อต้มข่านะคะ ที่ร้านข้าวซอยกอยใจ อันนี้คือจิ้นเนื้อนะคะ
เนื้อหมู
เมนูต่อไป ปลาไข่ย่างค่ะ ปลาไข่ย่างชุด 70 บาทนะคะ น้ำเงี้ยวก็ 70 ค่ะ เมนูไส้อั่วนะคะ ปลาไข่ย่างอร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
เมนูซุปกระดูกหมูนะคะ ใหญ่มาก
บัวลอย บัวลอยไก่ไข่
ค่ะ นั่งได้เลย
ของหนูเอาบัวลอยหวาน อ้าว บัวลอยไข่หวานค่ะ
นี่คือบัวลอยที่อร่อยที่สุดในแม่กำปอง
บัวลอยไข่หวานสองที่นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิว โอ้ มีลำธารด้วย กินบัวลอย มีลำธารด้วย บัวลอยพาสเทลนะคะ บัวลอยไข่หวาน ณ แม่กำปอง สีสวยมาก อร่อยนะ ไม่หวานด้วย พอดีเลย กินแล้วไม่เลี่ยน ที่ตั้งเก๋ไก๋มาก ข้างบนก็จะเป็นอะไร ข้างบนนั่นคือร้านอะไร
อ๋อ เดี๋ยวเห็นข้างบนนี้
ใช่